ถามเรื่อง
ใช่
จำนวนการผลิตต่อวันได้กี่ตลับต่อวัน
แต่ละเครื่องใช่ไหมคะก็
อ่ะฮะรวมกันแล้วรวมกันเลย
รวมกันก็ต่อวันก็ประมาณแสนถึง200,000ตลับ
แสนถึง200,000ตลับ
ใช่
โหนี่คือแบบว่านี่คือเศรษฐีนีแล้วนะ สวัสดีครับแล้ววันนี้นะฮะแซงก็พามาอยู่ที่ซอยดับเพลิงมหาชัยนะครับผมที่จะพามาที่นี่เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปที่ร้านร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเจ้าของร้านสวยมากนะฮะแล้วร้านนี้เขาขายอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับทำไมถึงมาร้านนี้มา แล้วตอนนี้เจอเจ้าของร้านแล้วเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงจังเลยอ่ะขออนุญาตติดไวเลสหน่อยนะฮะโอ้ยมือสั่น เดี๋ยวก่อนอันนี้คือทำอะไรอยู่ฮะ
อันนี้จัดเลนอยู่จัดเลนอยู่
อ๋ออ่ะเขาบอกไปว่าวันนี้ร้านของเราขายอะไรบ้าง
เน้นหลักคือคอนแทคเลนส์นะ
คนอยากเรียนมานั่งดูนี้ไหมได้ไหมมานั่งกันมา
ได้
ขอแบบว่าชิวๆนะฮะ
ใส่กระโปรง ชิลๆคอนแทคเลนส์ขายส่ง
ทำอะไรบ้างคอนแทคเลนส์ คือต้องบอกก่อนอันนี้คือพี่นุ่นเจ้าของร้านที่ร้านว่า
อ๋อก้อยบิ๊กอายค่ะ
ก้อยบิ๊กอายอ๋อไม่ทำไมไม่มีชื่อนุ่นเลยแหละเขาว่าก่อน
ก็คือเราเป็นสายผลิตตลับแล้ว อันนี้คือรุ่นน้องละรุ่นน้องมาขาย
อ่ะ ขอดูตัวอย่างตลับหน่อยได้ไหมฮะอันนี้คือตลับเราผลิตเองเหรอ
ใช่ค่ะผลิตเอง
คือบอกว่านี่คือใครที่แบบว่าสนใจเรื่องของตลับนะฮะอันนี้เขาเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงานนี่คือเจ้าของโรงงานนะจ๊ะ
ใช่ ใช่
คือตลับเนี่ย ปกติขายเท่าไหร่
ปกติเหรอถ้าส่งสำเพ็งก็ประมาณ1 ถึง 2 บาทแล้วแต่อันนี้เราขายส่งกับ
อ๋อ
เจ้าของแบรนด์โดยตรง
ปกติเขาสั่งทีเป็นแสนเลยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นแสนอันปกติเป็นแสนอันนี่คือเรามีราคาแบบตายตัวไหมว่าแบบสมมติว่าสั่งในเรทนี้จะได้กี่บาทกี่บาทถูกสุดกี่บาท
ใช่ ใช่ ถูกสุดเหรอบอกราคาไม่ได้
บอกราคาไม่ได้ <laughs> ไม่คือหลักถึงหลักเป็นถึงหลักบาทนะไม่ถึงหรอกใช่ปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงบาทแต่คิดดูดิอ๋อคือ
แต่ต้องสั่งเป็นหลักล้านขึ้นนะ
เป็นหลักล้านขึ้น
ใช่ค่ะ
คือเขาเป็นแบบว่าโรงงานที่เขาเป็นแบบเครื่องปั๊ม
ใช่ใช่ค่ะ
เองเลย นะฮะเดี๋ยวไม่ได้ไปถ่ายที่โรงงานแต่เดี๋ยวขอภาพจากเขามาคือเขาสามารถปั๊ม
ปั๊มเป็นโลโก้ของแต่ละแบรนด์
เฮ้ยเลิศ
ใช่
คือสมมติแซงอยากได้เป็นของแซงเองก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนกันแล้วคอนแทคนี่ล่ะทำไมเราถึงไปยังไงมาไงเริ่มต้นอ่ะนั่งก่อนเลยไปไงเริ่มต้นเราถึงบอกมาเริ่มต้น
ใช่ นั่งก่อนใช่ไหม <laughs>
ถึงทำตลับทำคอนแทค
โอเค เริ่มแรกคือขายแผงลอยก่อน
แผงลอยข้างตลาดตามตลาดนัด
ข้าง ข้างสคนเลย
อ่าฮะ
อ่า
แล้วไปยังไงมาถึงได้เป็นเจ้าของอ่ะ
แล้วทีนี้คือเราไปเอาเลน
อ่าฮะ
ส์ที่ร้านเขาเจ้าของแบรนด์แล้วทีนี้เขาไม่มีตลับให้เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็เลยพูดเล่นๆกับเจ้าของแบรนด์ว่าเดี๋ยวทำผลิตส่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าของแบรนด์เขาก็หยอดมาว่าเอาสิเดี๋ยวสั่งล็อตแรกเลย500,000ตลับ
อ๋อ เฮ้ยเลิศ
เราก็ โหยตาโตเนาะ
แล้วตอนนั้นทำยังไงอ่ะตอนนั้นเราทำงานเราเริ่มไปหา พอเขาบอกจะสั่งล็อตแรก 500,000
เอาจริงๆคือ
ไม่มีความรู้มาก่อน
ไม่มีเลยเพราะเรื่องพลาสติกเดี๋ยวเราไม่รู้อยู่แล้วถูกปะเพราะเรามาในเรื่องของความสวยความงามถูกปะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
นี้เราก็ search ในเน็ตเลย
อ่า
search ว่าเราอ่ะจะทำตลับตัวเนี้ย
จะทำยังไง
เออจะทำยังไงจะต้องไปโรงงานไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตลับสวยด้วยอ่า
เออทีนี้เราก็ได้ search ในเน็ตก็มีใกล้ๆเนี้ยรับทำรับผลิตอยู่แล้วก็เลยเอาตัวอย่างเนี้ยไปให้เขาดู
อืม อืม อ๋อ อ่าฮะ
ว่าเนี่ย ทำอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คือเริ่มแรกเราไปจ้างเขาผลิตด้วยซ้ำ
ถูกค่ะถูกเพราะว่าเราไม่ได้รู้อะไรเลยไงเราเริ่มจากศูนย์
อ๋อ แล้วทำแบบว่ามานานไหมกว่าที่เราจะเริ่มแบบว่าหาเครื่องอุปกรณ์มาทำของเราเอง
โอ้ก็หลายปีอยู่นะ2-3 ปี
แล้วแบบจุดเริ่มต้นที่เราแบบว่าเอ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องมีเครื่องปั๊มเอง
ก็คือผลิตไม่ทัน
ยังไง ผลิตไม่ทัน
ผลิตไม่ทัน
ออเดอร์นางปังมากอ่ะ
ใช่
จำนวนการผลิตต่อวันได้กี่ตลับต่อวัน
แต่ละเครื่องใช่ไหมคะก็
อ่ะฮะรวมกันแล้วรวมกันเลย
รวมกันก็ต่อวันก็ประมาณแสนถึง200,000ตลับ
100,000 ถึง 200,000 ตลับ
ใช่
โหนี่คือแบบว่านี่คือเศรษฐีนีแล้วนะ
ยัง
<laughs> แล้วคือออเดอร์มาเรื่อยๆ
ด้วยความไม่ ด้วยความที่คู่แข่งมันเยอะตอนแรกอะ
อ๋อ
คู่แข่ง
นอกจากพวกแบบคอนแทคเลนส์แล้วนะฮะที่นี่นะครับเขายังขายต่างๆมากมายมีอะไรบ้างแนะนำบ้างแนะนำเลย
ใช่ ก็หลักๆคือนุ่นน่ะจะขายส่งสินค้าจากจีนมาที่ไทยอยู่แล้ว
เราไปตรง shelf ไหม ไปทาง shelf เลยปะฝากไปดูเอามีอะไรบ้างให้แนะนำเลยพี่นุ่นมา
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคอนแทคเลนส์
เอาคอนแทคเลนส์
แต่ละยี่ห้อนะคะ
บ้า50 บาทจริงเหรอ
อันนี้100สิคู่ละ 100
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือสายตา
อ๋อ ฉันเห็นติด50 75 100
คือเราจะมีสายตาสั้นเราตั้งแต่50 ถึง1,000 -1,000 ใช่
อ่ะ อ๋อมัน โอ้มันเป็นสายตาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคือแล้วจะอย่างแซงเลยสมมติแซงมาถึงเนี่ยแซงไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์ไม่เคยแต่คือรู้สึกว่าตัวเองสายตาสั้นอะ
เออ
มองอะไรมัวๆเหมือนต้องมองใกล้ๆ
อันนี้ ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ยังไง
ก็คือเราต้องไปใช้สายตาที่ห้างก่อนเนาะเออว่าสายตาเราอะสั้นประมาณไหนแล้วก็มาบอกเราตัวเราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่-50 ถึง1,000
ที่ห้างก่อน อ๋อ อืม โห1,000นี่คือคนสั้นมากเลยนะ
ใช่สั้นมากเออ
เออ แล้วแบบคนยาวๆอ่ะ
ยาวไม่มี
<laughs> ยาวไม่มี
แต่
อ่ะแล้วแต่ละอันเหมือนกันไหม
ถ้า ไม่เหมือนเราจะมีหลายรุ่นหลายลายหลายยี่ห้อค่ะ
อ๋อหลายรุ่น อ่ะ เราบอกแบรนด์ได้เลยนะคือปกติเราขายของแบรนด์ไหนบ้าง
แบรนด์เราจะมีตั้งแต่
อืม
Dream Color One Kitty Kawaii Kitty Doll แล้วก็มีLovely
อืม
Lens
อืม
Peachy Lens
อืมจำได้ยังไงหมดอ่ะเก่งว่ะ
อ้าวขายมาแล้วกี่ปี
ขายไหม <laughs> กี่ปีอ่ะกี่ปีที่ขายคอนแทคเลนส์
เออ ก็ประมาณ5 ปีน่าจะถึงละ5-6 ปี
5 ปีผมถือว่าเก่งนะ5 ปีถ้าเกิดว่าตลับก็มาพร้อมกัน
อ่า ขายคอนแทคก่อน
ขายคอนแทคก่อน
แล้วก็มาผลิตตลับพอผลิตตลับเสร็จแล้วอ่ะก็เลยเอาคอนแทคเลนส์เนี่ยให้น้องขายต่อ
นี่ถือว่าเป็นนักธุรกิจต้นแบบเลยนะเพราะว่า
เริ่มจากศูนย์จริงๆ
ฮะ เริ่มจากศูนย์แล้วก็แบบเป็นคือนางบอกว่านางเป็นแม่ค้าแผงลอยมาก่อน่
ใช่ ใช
เสร็จปุ๊บเนี่ย5 ปีเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตตลับคอนแทคเลนส์
เออ
ถือว่ารายใหญ่ที่สุดในจังหวัดผมให้ในระดับภาคนี้แล้วระดับภาคกลาง
ใช่ แต่กลับมาดี
แล้วปกติอย่างของพวกนี้อย่างของที่จีนอย่างเงี้ยเราใช้วิธีการสั่งยังไงเข้ามา
เราจะมีชิปปิ้งที่จีนอยู่
อืม
แล้วเราก็ดิวมาว่าเอ้ยเราอยากได้สินค้าตัวเนี้ย
อ๋อ
สมมุติถ้าแซงอยากได้อะไรเงี้ยแซงมาถามพี่พี่ก็จะหาราคาให้
อ่า อ๋อ
ถ้าแซงโอเคกับราคาพี่อะแซงก็มาถามเรา
อ่า มา
จะบอกเสมอ
แล้วราคาเธอแล้วเนี่ยราคาเธอไม่แพงนะจ๊ะเดี๋ยวให้เธอบอกราคาแต่ละอย่างว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่แล้วทุกคนจะร้องแบบโห
ใช่ ใช่
นี่คือขายแก้บนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะนอกจากคอนแทคเลนส์แล้วเรามีอะไรอีกบ้างวันนี้อันนี้คือ
ยาทาเล็บ
ยาทาเล็บนี่เราขายกระปุกเท่าไหร่อ่ะ
ยาทาเล็บ อันนี้ถ้าเป็นขายปลีกใช่ไหมขายปลีกก็50 บาทขวดละ 50
50 บาทโอ้แล้วแบบเป็น glitter อะเมื่อก่อนฉันทำร้านเมื่อก่อนทำร้าน
ใช่
<laughs> แต่เจ๊ง <laughs> ทำร้านจ้ะแล้วนางก็ไปด้วยนะแต่เจ๊งจ้ะคือแบบว่าเราก็จะรู้จักสีต่างๆที่เป็นสีไม่ใช่สีเจลใช่ไหม
ใช่ มันเป็นกึ่งเจล
อ๋อกึ่งเจลก็คือทาแล้วไม่ต้องอบจ้ะ
ใช่ ใช่ใช่
นะ อันนี้รู้แล้วอย่างนี้คือขายคู่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อคู่ละ100 บาท
100 เดียว
ขายปลีกนะแต่ถ้าส่งก็อีกราคาหนึ่ง
คือเราซื้อตลับต่างหาก
ตลับเราผลิตอยู่แล้วเราแถมให้ฟรีอยู่แล้ว
แถม บ้าอันนี้คือซื้อคอนแทคเลนส์หนึ่งคู่ตอนนี้มีโปรโมชั่นปะ
ใช่ มี10แถมหนึ่งค่ะ
10 แถม 1อีกนะครับแค่ 100 เดียวคือได้10คู่1 คู่ใส่ได้กี่อาทิตย์
ใช่ ใช่ ก็เป็นเดือนนะเป็นเดือนใช่
เป็นเดือนคือใส่ทุกอันนี้หมายถึงว่าใส่ทุกวันเลยนะต่อสีก็เป็นเดือน
ใช่ ใช่
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคอนแทคที่เราใส่เริ่มจะแบบว่าเอ้ยใส่ไม่ได้แล้ว
มันจะมัวค่ะมันจะมัว
<laughs> มันจะมัวต้องถามนะเพราะปกติไม่ค่อยใส่คอนแทค
มันจะมัว มันแล้วแต่คนรักษาด้วยนะถ้าสมมติถ้าแบบใส่มาแล้วถอดแล้วก็แช่น้ำยาเดิมๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือพังเร็วแน่นอน
อ่า อ่า อ๋อ
เสื่อมเร็วแน่นอนถูก
เราต้องเปลี่ยนน้ำยามีวิธียังไงถ้างั้นถามก่อนว่ามีวิธียังไงในการดูแลคอนแทคเลนส์เวลาที่เราซื้อไป
เวลาถอดออกมาแล้วเนี่ยล้างสักสองสามครั้งก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนน้ำยาแล้วก็แช่แล้วทุกๆวันเนี่ยถ้าเรายังไม่ใส่นะให้เปลี่ยนน้ำยาตลอด
อืม อ่ะ อ่า อืม อืม
แล้วเวลาที่ถอดออกมาใส่ก็ควรล้างสองสามครั้งล้างมือให้สะอาดแล้วใส่แล้วจะไม่แสบไม่เคือง
อืม การเป็นผู้หญิงลำบากอย่างเงี้ยนะฮะทางก็เลยบอกว่าเป็นกึ่งๆแล้วกัน
<laughs> แล้วทำไมถึงอยากเป็นผู้หญิง <laughs> อ๋อเหรอ
<laughs> ทำไมฉันไม่กึ่งๆแล้วกันเพราะว่าเวลาเป็นผู้หญิงมันลำบากมากแล้วคิดดูดินางเป็นผู้หญิงนางต้องไว้เล็บยาวตลอดเวลาแล้วนางใส่คอนแทคยังไงอ่ะ
เออ โอเค อ่าอ่า อ่า ใส่ได้นะ
เออมันชินไหม
ถ้า มันชินมันใส่ได้
อ๋อ
เออ
อ่ะโอเคถ้างั้นนอกจากเจล
แล้วก็มีน้ำยาน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์
มีน้ำยา อย่างนี้ขายเท่าไหร่บ้าง
ก็มีตั้งแต่100 200 300แล้วแต่
อ๋อราคาไม่แพงปกติเลยนะฮะแล้วก็พวกนี้ก็คือ100
ไม่แพง ร้าน
เดียวนี่คือ50 บาทเท่านั้นนะฮะ
ใช่
มากันที่หมวดของทางด้านนู้นนั่นละกันนะครับอ่ะทางด้านนู้นของเราขายอะไรบ้างเห็นของแบบว่าตั้งไว้เยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็จะเป็นขนม
อ่า
ที่นำเข้ามา
โอ้ยอันนี้เห็นคนขายกันเยอะมากพี่นุ่น
เข้ามา ใช่อันนี้เป็นผักอบ
ผักอบเออนะจะนำเขามาขายถุงเท่าไหร่
ผักอบ ถุงร้อยเดียว
<laughs> ทำไมฉันนั่งโอ้ยฉันมองกล้องผิดทำไมฉันนั่งแล้วฉันสูงแล้วเธออ๋อ
อย่าอย่าอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
อ๋ออย่าแก โอเคไอ้ถุงละ100 เดียว
ตัวร้อย
เฮ้ยถูกมากกี่กรัมอ่ะ
ตก250 กรัมปะ
210 กรัมใช่เฮ้ยถูกนะปกติ100 กรัมก็แบบราคาแบบว่าเกือบ100แล้วนะ
ใช่ใช่อันนี้คือเรานำเข้ามาจากจีน
นำเข้ามาจากจีนแล้วก็อันนี้คือจะเป็นพวกผักอบต่างๆ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตก็จะเป็นขนมที่แบบนำเข้ามาไม่ค่อยมีขายในไทยเท่าไหร่
และอยากรู้ว่าแม่ค้ากินอะไรทำไมแม่ค้าถึงผิวขาวล่ะมีขายปะ
ก็จะมีพวกครีม
อ๋อครีมที่แนะนำฉันคือตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้นี่จะบอกว่าคุณผู้ชมจะบอกว่าคือนางอ่ะเป็นคนที่ผิวขาวมาก
ใหม่ ใช่ มันไม่ได้ขาวขนาดนั้นคือมันเนียนเออมันเนียน
เอามันเนี่ยใช่เวลาลูบไปแล้วแบบว่าเฮ้ยผิว
เออ
พี่ยังสวยคือแบบว่า
เออ
แล้วนางบอกว่าไงปะผิว
ซึ่งแต่ก่อนเราดำไงเออ
ใช่ ดำมากปะ
ดำมาก
จริงปะ
เพราะว่า ดั้งเดิมเป็นคนที่แบบผิวดำไงปูนดำ
กล้าโชว์ผิวเก่าปะกล้าโชว์รูปเก่าปะส่งมาให้ตา <laughs> ไม่คือจะบอกว่าเวลาไปนั่งกินข้าวกับนางบ่อยแล้วแบบว่าชอบรูปผิวนางแล้วบอกว่าเปล่าไม่ได้พิศวาสนะแต่ฉันอยากได้ผิว
เออ ชอบลูก เออ <laughs> อันนี้เป็น
<laughs> อ๋อคือตัวนี้
Secret Me
อืม
มันเป็นไทยของ Secret Me เขาขายมาตั้ง10 กว่าปีแล้วตัวเนี้ยมันดังอยู่แล้วด้วยตัวของมันเองเออแล้วก็จะใช้กับครีมแป้งบุ๋มตัวนี้อันนี้ทากลางคืนอันนี้ทากลางวัน
อ๋อ อ๋อ ใช้ประมาณกี่สัปดาห์ถึงเริ่มเห็นผล
คู่กัน 2-3 สัปดาห์ก็เห็นแล้ว
เห็นผลแล้วว่าสว่างจริง
ใช่ แล้วผิวจะเนียน
เนียนขึ้นแต่ผิวนางเนียน
ใช่เนียน
ดูแขนเขินแบบนางนี่คือเพิ่งไปทะเลมา
ใช่
ด้วยนะฮะเขาบอกเที่ยวตลอด
เที่ยวตลอด แล้วก็มีสครับมีสบู่มีอะไรอย่างนี้แล้วนี่
อืม
คือตัวนี้จะเป็นดีท็อกที่แซงเคย
อ๋อแต่
เออ
คือจะบอกว่านางก็เป็นคนที่เอวเล็กมากเอวเท่าไหร่ถามก่อน
ใช่ ประมาณ23 24ประมาณนี้
นั่นเอวคนใช่ไหม
ใช่ใช่
เอวแซงอะประมาณ30 32 33
เออตัวนี้เป็นตัวสลายพุงถ้าใครมีพุงแล้วก็แบบว่า
สลายพุง อืม
ขับโซเดียมที่เรากินพวกยำ
อืม
เหล้าเบียร์
<laughs> ไม่ต้องเน้นเหล้า
<laughs> นั่นแหละตัวนี้จะช่วยขับโซเดียมมันทำให้ตัวเราบวมไง
อ๋อเฮ้ยนางรู้จริง้
เออตัวนี้จะช่วยขับได
นะฮะอ่ะแล้วอย่างนั้นของที่แบบว่าเป็น pre-order มาจากจีนที่ทั้งบอกว่าเป็น ถือว่าเป็น signature ตอนนี้ล่าสุดเลยเพราะว่าขายถูกมากมีอะไรบ้างขอดูได้ไหม
ก็มันมีเยอะนะเยอะนะ
อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้าง
เออ
อย่างที่คนสั่งกันอยากเห็นมา
อันนี้คือตัว top เลยคือเกมกด
อ๋อเหมือนคล้ายๆแบบเหมือนเก
เกมบอยใช่
มบอย ขายเท่าไหร่อะเครื่องแบบเนี้ย
ก็ประมาณ200-300
200-300อันนี้ให้ลูกเล่น่ได้
ใช ใช่ตัวนี้ขายด
เฮ้ยดูดิ
ี เออ
มันเป็นเกมแบบเกมกดอ่ะ
ใช่
แจ๋ว
นี่อย่างเงี้ยอันนี้คือหวี
เฮ้ยมันเป็นมาริโอรุ่นเก่าอ่ะ
ใช่
กล้องมาใกล้ๆมา ดูดิอันนี้เป็นมาริโอเห็นไหมอันนี้คือเลือกแบบว่า
อันนี้มี500เกมนะ
จริงปะ
มี500เกม
500 in 1แล้วดูดิขอเลือกเล่นมาริโอสมมติซุปเปอร์คอนท่า
ใช่ เออ
โหคอนท่ามีให้เลือกเยอะมาก
ใช่
มาดูใกล้ๆนี่อันนี้คือคอนท่านะฮะอันนี้ขายเครื่องเท่าไหร่นะตัวนี้ 300 กว่าบาทแล้วเป็นหน้าจอสีอ่ะแจ๋วว่าอยากให้ไปอยากได้ให้หลานเล่นยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
300กว่าบาท เออ ได้ได้เอาไปเลยไปเลยไปเลย อันนี้ก็เป็นหวีนวดเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยว เฮ้ยดูดิ มันเหมือนเกมบอยจริงๆ
ใช่
เฮ้ยแจ๋ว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 
ก็คือเล่นได้อ่ะไม่ต้องแบบว่า
ไม่ต้องต่อแบบไม่ต้องต่ออะไรเลยอ่ะ เฮ้ยดูดินี่คือคอนท่านะเป็นคนที่เล่นคอนท่ามาก่อนด้วยไง เห็นบอกว่าเห็นตั้งแบบนี้นะแต่เล่นคอนท่ามาก่อนนะจ๊ะ ดูดิ โอเคอะเดี๋ยวขอพักเกมก่อนนะตรงไหนจะไปหาอะไรมา
ก็นี่
ของเล่นเยอะของเล่นเยอะเอามา
อันนี้เป็นพวกกระเป๋าพวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็นำเข้ามา
กระเป๋า อะไรที่ขายดีสุดช่วงนี้ที่เป็น pre-order จากจีน
พวกกระเป๋าพวกเสื้อ
กระเป๋า ขายไปเท่าไหร่
กระเป๋านี้ก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแกะได้ปะขายดูได้ไหม
ใช่อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋า
โอเคอันนี้เป็นกระเป๋า ขาย100 กว่าบาทเอ้ยกระเป๋าน่ารัก
เออมันก็เป็นแบบพวก
อ๋อเป็นเหมือนถุงผ้าแต่
ใช่
แล้วผ้าเขาดีด้วยนะ ผ้าเป็นผ้าอะไรอ่ะ อันนี้แบบเป็นผ้าแบบเป็นมันที่แบบกันน้ำอ่ะใช่ไหมผ้ากันน้ำ
ใช่ใช่ใช่ก็มีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย pre-order หมด
เนี่ยเห็นไหม คือราคาหลักร้อย
ใช่
หลักร้อยเท่านั้นแล้วเห็นแบบมีขายแบบเป็นเซ็ตอ่ะพวกหวีพวกแปรงอย่างแปรงที่ขายเท่าไหร่นะ
ใช่ ตัวเนี้ย120
120ดูดิคืออันนี้คือแปรงอย่างดีนะคือกดแล้วนุ่มมากอ่ะ
เออ
ไม่ใช่แปรงแบบว่าแบบเหมือนตามตลาดนัด
มันจะนวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันจะนวดหัวไปอ่ะ
ก็จะมีชุดมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือ
เนี่ยอย่างเงี้ย 150อย่างเงี้ยมีทั้งกางเกงมีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ชุดอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ
เออ
ชุดนี้ด้วยนะจ๊ะคนใส่เยอะด้วยนะอันนี้คือ150เลยเหรอครบชุดอ่ะ
เออ เออ ใช่เนี่ยนี่ก็150อันนี้เป็นร่มก็ 150
เฮ้ยแจ๋ว150 คือ
แต่ อันนี้คือขายปลีกนะถ้าเป็นเรทส่งถูกกว่านี้อีก
อ่ะ ส่งกี่ชิ้นถามเลย
เราเอาแค่3 ชิ้นพอ
นี่ประตูน้ำเลยป่ะเนี่ย นี่ขายแบบประตูน้ำมากอ่ะ
คือสำหรับคนที่แบบว่าตกงานอย่างเงี้ยแล้วเอาไปโพสต์อย่างเดียว
อ๋อเอาไปขายต่อ
ไม่ต้องลงทุนไง
เฮ้ยฉันว่าถูกมากเพราะว่าอันนี้คือกางเกงเสื้อ 150ถ้าส่งแล้วเหลือเท่าไหร่3
เออ 150
ชิ้น
ไม่ถึงร้อย
ไม่บ้า
จริง
ลดไปเป็น50เลยเหรอ
จริงก็
ถ้าเรา 3 ชุด
ใช่ก็เราก็ต้องให้ลูกให้กำไรกับคนที่เอาไปขายด้วย
300 แล้วคือจะบอกว่าผ้าไม่ใช่ผ้าไม่ดีนี่คือ cotton นะเป็นผ้า
ใช่
cotton ด้วยอ่ะนะฮะอย่างดีนะครับแล้วอะไรที่แบบว่าช่วงนี้เป็นแบบนิยมแบบขายดีๆเลยไอ้ตัวไหนตัวนี้เหรอ
พวกเสื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นเสื้อแบบว่า
เฮ้ยแจ๋วอะ3
สาม
ตัว
สามตัวเนี่ย
กล่องเท่าไหร่อย่างนี้
คือ ตกแล้วตัวไม่ถึงร้อย
อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่
250
กล่องขาย250แล้วราคาส่งอ่ะ
ใช่ ส่งถูกกว่านี้อีก
ส่งถูกกว่านี้อีกนะฮะ
ใช่
ส่ง3 ชิ้นนะครับอันนี้คือเอาไปขายต่อได้เลยนะ
ใช่
จริงเอาไปโพสต์ขายต่อได้เลยแล้วเสื้อคืออย่างดีซื้อไปของขวัญง่ายๆอ่ะซื้อไปของขวัญโคตรหรูอันนี้พูดเรียกเลยว่าโคตรหรูแล้วเพื่อนไม่รู้ด้วยว่าซื้อมาจากไหน
เออ ใช่
<laughs> ส่งให้นึกว่าแบบของห้างเปล่านะเราพีมา
เนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นชุดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีของเยอะมากเฮ้ยชอบอันนี้เดี๋ยวก่อน
แล้วแต่ลูกค้า อันนั้นก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
นี่ลื้อของเขามาหมดเลยเขาจำได้ไหมเนี่ยจำได้นะ
ได้ได้
อันนี้โอ้ยทอมมี่นะจ๊ะโอ้ยบอก
มันก็จะเป็นสามเซตเหมือนเดิม
3 เซตเหมือนกัน
สามเซตเหมือนเดิมแต่อันนี้เขายังไม่ได้แกะออกมา
อ๋อเป็น 3ตัว
ก็จะมีสามสีสามตัวเหมือนเดิม
อยู่ในนี้หูซื้อให้แฟนซื้อ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นกระบอกน้ำที่ขายดีเพราะว่า
ใบเท่าไหร่
ใบละ199เอง
199
ใช่
อันนี้คือแบบเวลาไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวไปปิกนิก
ใช่ ไม่ สายสุขภาพอะวันหนึ่งเขาต้องกิน2เม็ดนี้
อ๋อเพราะว่ามันจะมีแบบว่า
ใช
ตัววัดอะไรอย่างนี้นะวัดระดับแล้วก็บอกน้ำแข็งแรง่มากคือที่ชอบเนี่ยคือชอบอะไรไหมชอบแบบว่าการ
่ ใช่ ใช
packaging เขาคือบอกเป็นของ pre-order ก็จริงนะฮะแต่ packaging เขาเนี่ย
ใช่ แต่เราดูมาแล้วไงว่ามันเป็นสินค้าที่แบบว่าไม่กะโหลกกะลามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นของขวัญได้เลย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะครับเด็กๆนะฮะน้องๆนะครับที่อยากหาของขวัญให้เพื่อนราคาไม่แพง
ใช่
pre-order ถ้าเกิด pre-order จะไปสั่งที่นู่นที่ไหน
ก็ทักมาในเพจส่วนมากจะมีกลุ่มของแม่ค้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ในไลน์ของนุ่นอะ
อ๋อแล้วมีเพจร้านไหม
ที่ มีค่ะ
มีเพจร้านชื่อเพจว่า
ก็ นุ่นขายส่งอะ
นุ่น อาจจะขึ้นให้จะขึ้นเพจมาให้นะครับเพราะว่าจะจำชื่อเพจไม่ได้
ใช่
นะครับผมอ่ะ
มันมีหลายเพจ
มีหลายเพจ
เข้าใจป่ะ ก็คือจะจ้างแอดมินยิงเพจแต่ละเพจ
ยิงเพจต่างๆอ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนเราขายส่งมาก่อนไง
เฮ้ยชอบอ่ะนะฮะอันนี้คือแบบว่ามันเป็นแพ็กเกจที่แบบดูดีมากๆนะครับ
เราก็เลือกมาแล้วอันนี้เป็นน้ำหอม
เรื่องมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำหอม
ใช่
น้ำหอมที่ไว้ตั้งไงตามออฟฟิศต่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ขวดเท่าไหร่
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
ใช่
ถูกมาก
เออ
คือทุกอย่างคือง่ายๆถ้าแบบว่าอยากจะหาของ gift shop ที่เป็นแบบว่าแนวของขวัญของฝากฝากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยคือฝากได้
เอออย่างแซงอยากได้อะไรอย่างเงี้ยส่งรูปมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไปหาราคาจากจีนมาอย่างเงี้ย
อืม แล้วมันคือ
ใส่ปะ
ชอบอย่างนึงคือแพ็กเกจมันไม่ได้ทำกะโหลกกะลาอย่างที่บอก
ก็เราเป็นคนที่เลือกอยู่แล้ว
ใช่เป็นคนที่เลือกอยู่แล้วเลือกทุกอย่าง
เลือก
เรา <laughs> เลือกทุกอย่างเราเลือกดีแล้วด้วย <laughs> อยากทำ
จะสื่ออะไร
<laughs> โอเคอ่ะแล้วมีอะไรที่อยากแนะนำอีกบอกว่าเวลาที่มาร้านพี่นุ่นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องได้เนี่ยคืออะไรที่แบบเป็นโปรโมชั่นที่จัดช่วงนี้บ้าง
ก็มีคอนแทคเลนส์นั่นแหละแต่ถ้าสมมติถ้ามาในรายการของแซง
อ่าได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
นี่ว่า เอาก็ล่ะ
คอนแทคคู่ละ50 บาทกี่คู่
แต่ว่า
ถึงโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ต้องไปถึงด้วยสิ
เอาถึงเลย
สิ้นปีสิ้นปี
สิ้นปี
<laughs> อีก3 เดือนเองอีก2 เดือนอ่ะถึงเดือนหน้าละกัน
ใช่เพราะเดือนหน้าเดือนเกิดพอดีด้วย
เอาจริงปะ Happy Birthday ล่วงหน้าอ่ะพี่นุ่นของหวานจ้า
เออ
<laughs> แกะมาเป็นของตัวเอง
จนถึงวันเกิดละกันจนถึงวันเกิด
อ่ะถึงวันเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
3 ตุลา
3 ตุลานะครับผมเอาโปรโมชั่นถึง3 ตุลาก็เดี๋ยวอันนี้รีบลงเพจให้เลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ฝากถึงร้านของพี่นุ่นแล้วกันฝากชื่อร้านเบอร์โทรแล้วก็วิธีการมาอีกรอบหนึ่งมา
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะมานะคะก็อยู่ที่มหาชัยซอยดับเพลิงตรงเข้ามานิดนึงจะเห็นศาลร้านเราจะตรงข้ามกับศาลเลยค่ะ
อืม อืม ใช่นะฮะก็ง่ายๆเลยตรงข้ามกับ
ค่ะ ศาลกลาง
ศาลที่เป็นตึกสีขาวหาไม่ยากถ้าเกิดว่าเข้ามาทางดับเพลิงมหาชัยตรงสถานีดับเพลิงจะอยู่ขวามือ แล้วก็เข้ามาอีกทางนึงนะครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีดับเพลิงมหาชัยนี่หาไม่ยากนะครับผมร้านจะมีป้ายสีชมพูตั้งอยู่หน้าร้าน
ใช่ร้านเราเด่นอยู่เด่นอยู
นะ ร้านเด่นอ่ยู่เปิดแบบว่าสวยอยู่นะฮะก็อย่าลืมแล้วกันมากันได้นะครับที่ซอยดับเพลิงมหาชัยฝากร้านอีกรอบนึงมา
อ่า อ่า ค่ะ ก็ร้านเรานะคะหลักๆเลยก็จะมีขายส่งขายปลีกคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็สินค้านำเข้าจากจีนแล้วก็ขนมที่นำเข้ามาจากจีนแล้วก็
อืม อืม อ่ะ
ยาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าอยากได้อะไรนอกเหนือจากนั้นก็ส่ง inbox มาถามราคานุ่นได้นะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็นำเข้ามา
อะไรที่ขายดีสุดช่วงนี้ที่เป็น pre-order จากจีน
พวกกระเป๋าพวกเสื้อ
กระเป๋า ขายใบเท่าไหร่
กระเป๋านี้ก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแกะได้ปะขายดูได้ไหม
ใช่ อันนี้เป็นกระเป๋า
โอเคอันนี้เป็นกระเป๋า ขาย100 กว่าบาทเอ้ยกระเป๋าน่ารัก
เออมันก็เป็นแบบพวก
อ๋อเป็นเหมือนถุงผ้าแต่
ใช่
แล้วผ้าเขาดีด้วยนะ ผ้าเป็นผ้าอะไรอ่ะ อันนี้แบบเป็นผ้าแบบเป็นมันที่แบบกันน้ำอ่ะใช่ไหมผ้ากันน้ำ
ใช่ใช่ใช่